ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการ ภาษาไทยสำหรับงานเขียนทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เมื่อสองตอนที่แล้วผมก็ได้แนะนำการทำงานของราชบัณฑิตยสภาเกี่ยวกับเรื่องภาษาไทยการบัญญัติศัพท์อะไรต่างๆพร้อมทั้งให้ คำแนะนำในการสะกดการันที่ถูกต้องแล้วก็ให้ ชื่อพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานที่เป็น ที่อ้างอิงสำหรับ ดูว่าการสะกดการันของเรานั้นถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอย่างไรรวมทั้งหนังสืออ่านอย่างไรและเขียนอย่างไรนะฮะสำหรับคนที่ใช้งานภาษาไทยบ่อยๆคราวนี้ก็จะมาถึงเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งในภาษาไทย ซึ่งทางวงการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยเรามักจะละเลย ทำให้ ค่อนข้างที่จะ ไม่ดีในแง่ของผู้อนุรักษ์ภาษาไทยนะครับเรื่องนั้นก็คือลักษณนามนะ คำว่าลักษณนามเนี่ยมันเป็น คำที่หมายถึง คำในภาษาไทยที่แสดงลักษณะของสิ่งที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ใช้เป็นหน่วยในการนับด้วยนะครับยกตัวอย่างว่าหมวกเนี่ยนะฮะมันมีลักษณะนามเป็นใบ อย่างเช่นว่าหมวกใบใหญ่ หรือว่าเขามีหมวกสองใบไอ้ใบแรกนั้นก็แสดงลักษณะของหมวกว่า มีก็ใช้ลักษณะเป็นใบนะฮะทีนี้อันหลังเนี่ยบอกว่ามีหมวกสองใบนั่นคือใช้กับจำนวนนับสองนะครับ อีกอันหนึ่งตัวอย่างนะครับลูกคนหัวปีอย่างเงี้ยนะฮะคนนี่ก็เป็นลักษณะนามของลูกนะลูก พ่อแม่อะไรเนี่ยเป็นคนทั้งนั้นก็มีลักษณะนามเป็นคนลูกคนหัวปีแล้วก็ครอบครัวนี้มีลูกสามคน นะก็แสดงถึงจำนวนนับว่ามีสาม จริงๆแล้วมันยังมีลักษณะนามอย่างอื่นอีกนะฮะ อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นใบเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็ แสดงถึงสิ่งของที่เป็นภาชนะก็ได้เป็นผลไม้ก็ได้นะเป็นใบไม้นี่ก็ได้นะฮะนับเป็นใบนะฮะ ส่วนคำว่าคนนี่ก็บอกถึงคนมนุษย์สามัญทั่วๆไปนะพ่อแม่ พี่น้องอะไรเนี่ยนะก็จะนับว่าเป็นคนคน ทีนี้ยังมีลักษณะอื่นอีกอย่างเช่นคำว่ากองอย่างนี้นะฮะถ้ากองเนี่ยก็แสดงถึงลักษณะของทัพนะของกองทัพอย่างนี้เป็นต้นนะกองทัพกี่กองทหาร นะกี่กอง แล้วก็ของที่เอารวมกันไว้เป็นกองกองอย่างเช่นอิฐทรายนะอิฐหนึ่งกองทรายหนึ่งกองอะไรก็ว่าไปนะครับ มีคำว่าหมู่คล้ายๆกับกองนี่แหละหมู่นี่แสดงถึงคนสัตว์สิ่งของที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ทีนี้เฉพาะสัตว์นี้อาจจะเป็นโขลงก็ได้นะครับก็แล้วแต่กรณี ทีนี้มันมีลักษณะนามที่บอกสันฐานคือรูปร่างอย่างเช่นว่าแผ่นอย่างเงี้ยแผ่นนี้ก็อาจจะหมายถึงกระดาษกระเบื้องหรืออิฐก็ได้นะฮะ ถ้าเป็นบานก็อาจจะหมายถึงของที่มันมีกรอบอย่างเช่นประตูหน้าต่างกระจกเงาอย่างเงี้ยนะนับเป็นบาน ที่บอกจำนวนแล้วก็มาตราอย่างเช่นว่าคู่นะลักษณะของชุดที่มันมีสองสิ่ง อย่างเช่นว่าฝาแฝดนะอย่างเงี้ยสองรองเท้านี่ก็เป็นคู่นะฝาแฝดนี่ก็เป็นคู่ลักษณะนามเป็นคู่ช้อนกับส้อมก็เป็นคู่ นะครับทีนี้ถ้าหากว่าเป็นมาตราวัด ชั่งตวงอะไรนี่ก็จะมีตัวอย่างเช่นกิโลกรัมอย่างเงี้ยแสดงน้ำหนักนะครับอย่างเช่นข้าวสาร1กิโลกรัมนะอันนี้เป็นหน่วยนับเฉยๆ นะไม่ได้หมายถึงลักษณะนามโดยตรงแต่ว่าเป็นหน่วยนับนะฮะนอกจากนี้ก็มีลักษณะนามที่บอกอาการอย่างเช่นว่าม้วนคำว่าม้วนนะฮะอันนี้ก็บอกถึงลักษณะของที่เขาม้วนเอาไว้อย่างเช่นม้วนกระดาษนะกระดาษ1ม้วนฟิล์ม1ม้วน หรือว่าลักษณะอีกอันหนึ่งเป็นมัดนะมัดนี่ก็เป็นลักษณะที่บอกถึงของที่มัดเอาไว้อย่างเช่นฟืน1มัดนะฮะ อย่างนี้เป็นต้น หรืออย่างหวายก็ได้นะเราไปเก็บหวายในป่าก็มัดเอาไว้ก็บอกว่าหวายหนึ่งมัดสองมัดนะครับ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ ลักษณะนามที่ซ้ำกับคำนามที่เกี่ยวข้องนะฮะอย่างเช่น คำคำนี้นะฮะคำคำนี้เนี่ยคำตัวหน้านี่เป็นนามธรรมดานะครับ ส่วนคำที่สองเนี่ยเป็นลักษณะนาม นะฮะ ทีนี้บางทีเราละลักษณะนามก็เหลือคำเดียวว่าคำนี้นะก็ได้เพราะว่ามันสั้นมันละไปก็ไม่เสียหายอะไรแต่ว่าถ้าจะใช้ให้เต็มรูปแบบก็ต้องคำคำนี้นะฮะคนคนนี้นะฮะ หรือว่าอาจจะอยู่หลังจำนวนนับก็เป็นวัดสองวัดเมืองสองเมืองอย่างเงี้ยนะฮะลักษณะนามก็ซ้ำกับตัวคำนามข้างหน้าได้นะครับ ทีนี้มีข้อสังเกตอยู่ว่า คำคำนี้คนคนนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นคำซ้ำก็จริงแต่ว่ามันคนละพวกกันเพราะฉะนั้นเขาห้ามใช้ไมยมกนะฮะ อย่าไปใช้ไมยมกกับคำนามที่มันต่างพวกกันนะฮะคำคำนี้คนคนนี้นี่อย่าไปใช้เป็นคำแล้วก็ไมยมกหรือคนไมยมกนะฮะอันนี้ถือว่าผิดหลักไวยากรณ์ไทยนะครับ เอาละเมื่อกี้พูดถึงตัวอย่างของลักษณะนามคราวนี้ลองมาดูตัวอย่างอื่นบ้างนะครับเพราะว่าบางทีของสิ่งเดียวกันเนี่ยมันมีลักษณะนามได้หลายอย่าง ยกตัว ช้างอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าหากว่าเป็นช้างป่าเนี่ยเขาให้ลักษณะนามเป็นตัวนับก็นับเป็นตัวตัวนะอย่างเช่นว่าป่านี้ มีช้าง100ตัวนะฮะ3ตัวนี่น้อยไปแล้วนะ เพราะว่าถ้าไปดูที่เขาใหญ่เนี่ยบางทีมันเป็นฝูงนะออกมาเที่ยวกัดกินพืชเกษตรของชาวบ้านเขานะมันไม่ใช่ 2-3 ตัวแล้วมันมีเป็น100ตัวแล้วนะฮะ ป่านี้มีช้าง100ตัวสมมตินะฮะทีนี้ถ้าหากว่า คนนำมาเลี้ยงนะฮะเชื่องแล้วนะออกมาใช้งานออกมาแสดงอะไรเนี่ยนะก็เป็นช้างบ้านอย่างนี้ไม่นับเป็นตัวหรือไม่ใช้ลักษณะตามตัวนะฮะแต่จะใช้ว่าเชือก อย่างเช่นว่าที่สุรินทร์อย่างเงี้ยนะฮะสุรินทร์นี่มีช้างหลายเชือก ที่ชาวบ้านเขานำมาเลี้ยงแล้วก็อาจจะไปแสดงอะไรที่พัทยาที่ภูเก็ตอะไรเนี่ยนะฮะตอนหลังนี่มันมีการแพร่ระบาดของโควิดก็ต้องกลับมาอยู่ที่สุรินทร์ตามเดิมนะครับ ทีนี้มันมีช้างอีกประเภทหนึ่งคือเป็นช้างของ พระมหากษัตริย์ของในหลวงพูดง่ายๆนะฮะ ถ้าหากว่าได้ขึ้นระวางคล้ายๆขึ้นทะเบียนเป็นช้างหลวงแล้วเนี่ยเขาไม่นับไม่ใช้ลักษณนามเป็นตัวหรือเป็นเชือกแล้วแต่จะใช้ว่าช้าง อย่างเช่นว่าในวังมีช้างสามช้างอย่างนี้เป็นต้น นะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า คำนามคำเดียวเนี่ยอาจจะมีลักษณะนามได้หลายอย่างแล้วแต่กรณีนะครับ ก็อย่าใช้ผิดนะฮะอย่างเช่นว่า บ้านนี้เลี้ยงช้างไว้3ตัวอย่างนี้ถือว่าผิดนะฮะต้องเลี้ยงไว้3เชือกนะฮะ ถ้าตัวนี้ต้องช้างป่าอย่างเดียว ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะฮะลองดูตัวอย่างซึ่งคราวนี้มันจะมีเรื่องพิสดารขึ้นมากลายเป็นสำนวนนะฮะ เขามีบ้านสองหลัง นะฮะ นี่อันหนึ่งนะฮะบ้านเนี่ยเรามีลักษณะนามเป็นหลังได้นะฮะแต่ทีนี้มันมีอีกคำหนึ่งคล้ายๆกันนะมีประโยคอีกประโยคหนึ่งเขามีบ้านสองบ้าน อย่างนี้ไม่ใช่ตัวบ้านแล้วนะฮะไอ้สองบ้านที่ว่าเนี่ยมันหมายถึงว่า เขาเนี่ยมีภรรยาสองคน นะฮะมีบ้านเล็กกับบ้านใหญ่คล้ายๆอย่างนั้นนะฮะเพราะเรียกว่ามีสองบ้าน เพราะความหมายต่างกันนะฮะเขามีบ้านสองหลังกับก็มีบ้านสองบ้านนี่ไม่เหมือนกันนะฮะความหมายอย่างแรกก็ตรงไปตรงมาไม่ต้องคิดมากนะฮะบ้าน จะมีกี่หลังก็ได้แล้วแต่ว่าใครจะมีเงินสร้างได้เท่าไหร่นะฮะ แต่ว่ากรณีหลังเนี่ยมันต้องคนพิเศษนะฮะถึงจะมีได้สองบ้านสามบ้านนะครับ ก็ขอให้สังเกตเอาไว้นะฮะ ทีนี้บางทีเนี่ยเราก็ไป เรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ติดความรู้สึกนึกคิดตามแบบฝรั่งเข้ามานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอย่างที่ผู้บรรยายเคยพบนะฮะ มีนิสิตนักศึกษาบางคนเนี่ยเขา ไม่ได้ใช้ ลักษณะนามพูด ยกตัวอย่างทางด้านวิศวะไฟฟ้าเนี่ยนะฮะเขาจะ เขียนไว้ในวิทยานิพนธ์หรือในบทความว่าแต่ละเครื่องกำเนิดไฟฟ้า อย่างเงี้ยนะอันนี้ไม่ได้ใช้ลักษณะนาม เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยถ้าจะใช้ลักษณะนามต้องใช้ว่าเครื่องเพราะฉะนั้นแทนที่จะ ใช้ว่าแต่ละเครื่องกำเนิดไฟฟ้าตามแบบภาษาอังกฤษนะซึ่งผมเดาว่ามันมาจาก คำว่า each generator นะฮะ เราก็มาใช้แบบไทยๆว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแต่ละเครื่อง นะฮะภาษาอังกฤษเขาบอกว่าแต่ละเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแต่ว่าภาษาไทยที่ต้องใช้ว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแต่ละเครื่องถึงจะถูกนะฮะ ทีนี้มันก็ยาวหน่อยแต่ต้องทำใจนะฮะว่าถ้าเราอยากจะคงลักษณะพิเศษของภาษาไทยเอาไว้เนี่ยมันอาจจะไม่สั้นเหมือนอย่างในภาษาอังกฤษ แต่ว่าอย่างนี้แหละเราใช้กันอย่างนี้นะฮะ ก็อยากจะขอยกตัวอย่างว่า คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้ลักษณะนามกันแล้วเพราะว่าไปเอาอย่างพวกฝรั่งอังกฤษหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับมีตัวอย่างพบยากเยอะเลยนะอย่างเช่นว่า แหล่งไหนเป็นต้นนะที่จริงแหล่งเนี่ย ถ้ามันเป็น <coughs> แหล่งที่มาแหล่งไหนอย่างเงี้ยนะฮะก็ใช้ได้เพราะว่าแหล่งที่มาเนี่ยก็นับเป็นแหล่งนะฮะถ้าแหล่งไหนก็ยังพอใช้ได้เพราะว่ามันสั้นนะฮะนี่ถ้ามันยาวขึ้นเป็นแหล่งที่มาเนี่ยนะถ้าบอกว่าแหล่งที่มาไหนเนี่ย มันก็ขาดอะไรไปหน่อยหนึ่งนะก็คือลักษณะนามนั่นเองนะครับเพราะน่าจะเติม แหล่งเข้าไปอีกคำหนึ่งมันอาจจะฟังดูซ้ำซ้อนแต่ว่านี่แหละคือการคงอนุรักษ์รักษาลักษณะนามเอาไว้นะฮะ เอาอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะที่ไม่ใช้ลักษณะนามอย่างเช่นคำว่าผู้ผลิตใดอย่างเงี้ยนะฮะผู้ผลิตเนี่ยมันน่าจะนับเป็นรายๆได้นะฮะเราน่าจะใช้รายเป็นลักษณะนามของผู้ผลิตเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะพูดว่าผู้ผลิตรายใด นะฮะ ยังมีอีกนะมีคนเขียนว่าปัญหาวิกฤตหนึ่ง นะนี่ก็ไม่ได้ใช้ลักษณะนามอีกอ่ะ ผมเข้าใจว่ามาจากภาษาอังกฤษว่า a critical problem ทำนองนั้นนะฮะปัญหาวิกฤตหนึ่งนี่แปลไปจากภาษาอังกฤษดื้อๆก็แปลเป็นอย่างนี้แต่ว่าจริงๆเนี่ยปัญหาเนี่ยมันน่าจะนับได้นะฮะเป็นข้อเป็นอย่างเพราะฉะนั้นเราน่าจะบอกว่าปัญหาวิกฤตข้อหนึ่งนะหรือว่าปัญหาวิกฤตอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะได้มีลักษณะนามเข้าไปแทรกอยู่นะครับ ความจริงแล้วเนี่ยฝรั่งเขาก็มีลักษณะนามของเขาเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ค่อยใช้อ่ะนะนานๆจะเจอภาษาอังกฤษที่มีลักษณะนามไปปรากฏอยู่ ยกตัวอย่างว่าสบู่หนึ่งก้อนอย่างเงี้ยนะฮะ ภาษาอังกฤษเขาก็จะถ้าจะมีลักษณะนามนะฮะเขาก็อาจจะบอกว่า a bar of soap นะ bar นี่แปลว่าแท่งหนึ่งหรือก้อนหนึ่งนะสบู่หนึ่งแท่งสบู่หนึ่งก้อนเนี่ยใช้คำว่า bar เป็นลักษณะนาม แต่ว่าบางทีก็ไม่ใช้เขาก็ลัดสั้นไปเลยว่า a soap นะทั้งที่ soap เนี่ยมันน่าจะมีคำลักษณะนามของเขาอยู่ด้วยนะแต่เขาก็ละนะฮะ หรืออีกอันหนึ่งนะภาษาไทยบอกว่ากล้วยหนึ่งหวีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ถ้าลองแปลไปเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราอย่าไปแปลว่า a comb of banana นะฮะเพราะฝรั่งจะไม่รู้เรื่อง คือหวีเนี่ยเราไปแปลว่า comb เนี่ยมันถูกเฉพาะเป็นคำนามธรรมดาที่เราใช้หวีผมอย่างเงี้ยได้นะ a comb อย่างเงี้ยได้แต่ว่ากล้วยหนึ่งหวีนี่ไม่ใช่ a comb of banana นะฮะภาษาอังกฤษฝรั่งเนี่ยก็จะใช้ว่า a bunch of banana นะ bunch ตัวนี้ก็เป็นลักษณะนามในภาษาอังกฤษนะหรือไม่ก็ a hand of bananas นะ hand ก็เป็นลักษณะนามแต่ว่าฝรั่งเขาก็ไม่ใช้อะก็พอดีไม่ดีก็อาจจะบอกว่า a banana หมายถึงกล้วยหนึ่งผลนะถ้า two bananas ก็กล้วยสองผล แต่ถ้าเป็นนับเป็นหวีเนี่ยก็ถึงจะใช้นะฮะก็เป็นไปได้นะฮะ เอาอีกตัวอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะฮะเพราะว่า ผมมีประสบการณ์ที่ไปต่างประเทศนะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าประเทศไหนแต่ว่าฝรั่งเนี่ยเขาไม่ค่อยใช้ลักษณะนามอย่างที่ว่านะฮะอย่างเช่นว่ามีนักดื่มเข้าไปในบาร์หรือร้านที่ขายแอลกอฮอล์นะฮะสำหรับดื่มเนี่ยเขาอาจจะสั่งว่า two beers นะฮะก็ไปนั่นรู้กันว่าต้องการเบียร์2แก้วหรือ2ขวดเพราะว่าความคุ้นเคยกับคนขายนะฮะคนที่อยู่หลังเคาน์เตอร์นะฮะเขาก็รู้ว่าคนนี้มาเนี่ยต้องการเบียร์2แก้วหรือเบียร์2ขวดนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นคนไทยนี่ไม่แน่นะ ถ้าไปสั่ง2เบียร์อย่างเงี้ยนะคนขายอาจจะไม่รู้เรื่องเราก็ต้องบอกว่าเบียร์2แก้วหรือเบียร์2ขวดให้มันชัดใช่ไหมครับ ทีนี้ประสบการณ์ของคนบางคนนะฮะคือมันมี ประเทศหนึ่งที่เขาใช้ภาษาคล้ายๆภาษาไทยคือสปป.ลาวนะฮะ ประเทศลาวนี่เขาก็มีลักษณะนามเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมือนกับของไทยทีเดียวนะฮะมีนักท่องเที่ยวไทยคนหนึ่งไปเที่ยวที่ประเทศลาวแล้วเข้าไปในร้านขายเครื่องดื่มเนี่ยนะฮะก็ สั่งเบียร์2แก้ว นะฮะปรากฏว่าคนขายก็เอามาให้2ขวด นะแทนที่จะได้2แก้วกลายเป็น2ขวด เพราะว่าทางลาวเนี่ยใครสั่งเบียร์2แก้วนี่ก็หมายถึงว่าเป็นขวดเพราะขวดมันทำด้วยแก้วนะ ถ้าอยากจะได้เบียร์2แก้วจริงๆอย่างในภาษาไทยเนี่ยต้องเปลี่ยนลักษณะนามใหม่เป็นจอกครับต้องบอกว่าขอซื้อเบียร์2จอกถ้าอย่างเงี้ยถึงจะได้มาเป็น2แก้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังไว้ด้วยนะใครที่เป็นคนไทยไปเที่ยวประเทศลาวเนี่ยนะฮะ ถ้าสั่งผิดก็จะออกมาเป็นรูปนี้นะครับ เอาละทีนี้ มันมีเรื่องที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างนะฮะ ในการใช้ลักษณะนามเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในงานโฆษณาชวนเชื่อหรือชวนซื้ออะไรก็แล้วแต่นะฮะ ผมเคยทำงานกับสำนักพิมพ์จุฬานะฮะแล้วผมก็พูดเล่นๆกับผู้กรรมการผู้จัดการนะฮะ ซึ่งตอนนี้ท่านก็เกษียณไปแล้วนะบอกว่าเนี่ยสำนักพิมพ์จุฬาเนี่ยน่าจะโฆษณาให้คนเข้ามาซื้อหนังสือเยอะๆนะโฆษณาไปเลยว่า ของสำนักพิมพ์จุฬาเนี่ยซื้อ1เล่มแถม1เล่มเนี่ย กรรมการผู้จัดการก็บอกว่าอย่างนี้ก็ขาดทุนสิเราไปลดราคาเหลือครึ่งเดียวอย่างเงี้ยนะผมบอกไม่ใช่คุณอย่าไปแถมหนังสือ1เล่มสิคุณก็แถมเทียนไปนะ คือให้ซื้อหนังสือ1เล่มแล้วก็ให้เทียนไปอีก1เล่มก็เรียกว่าซื้อ1เล่มแถม1เล่มเราไม่บอกนี่ว่าเราแถมอะไรใช่ไหมครับนี่เป็นการโฆษณาชวนเชื่อหรือชวนซื้อนะฮะ ทีนี้ทางฝ่าย ธุรกิจอย่างอื่นก็อาจจะเอาไปใช้ได้นะฮะอย่างเช่นว่าธุรกิจบ้านจัดสรรเนี่ยอาจจะบอกว่า ซื้อบ้านหนึ่งหลังแถมอีกหนึ่งหลัง นะฮะอันนี้ไม่ได้แถมบ้านนะแต่เป็นแถมมุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับ หรือว่าร้านขายรถบริษัทขายรถเนี่ยบอกว่าซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคันไอ้แถมหนึ่งคันนี่ไม่ได้แถมรถนะฮะแต่ว่าแถมร่ม นะฮะหรือไม่ก็แถมคันเบ็ดหนึ่งคันอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นลักษณะนามเนี่ยเอาไปใช้สนุกสนุกก็ได้นะใช้จริงๆจังๆก็ได้แต่ถ้าจะอนุรักษ์ภาษาไทย เอาไว้ก็พยายามใช้ลักษณะนามแต่ว่าคนรุ่นใหม่ไม่ใช้ก็ว่ากันไปนะครับก็แล้วแต่จะเห็นสมควรนะเราไม่ได้เป็นการบังคับนะกฎหมายไม่ได้บังคับเอาไว้บอกว่าถ้าคุณไม่ใช้ลักษณะนามแล้วก็เราจะตัดสิทธิของคุณอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่มีนะฮะไม่มีภาษาที่บังคับไม่ได้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะฮะอะไรที่มันดีแต่ว่าถ้ามันยืดยาวหรือว่ามันไม่สะดวกสำหรับผู้ใช้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็อันว่าเป็นอันว่าเรื่องลักษณะนามคงจะมีอยู่เพียงเท่านี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับถ้าหากว่าใครมีข้อคิดเห็นอยากจะให้ความเห็นว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็ส่งมาตามสถานที่อยู่ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมล address ที่ให้ไว้นะฮะอยากจะสนใจซื้อหนังสือนะฮะเดี๋ยวจะแนะนำให้หนึ่งเล่มนะครับขึ้นเลยครับ ปกหนังสือ ขึ้นมาแล้วนะครับ ลักษณนามฉบับราชบัณฑิตยสถาน เล่มนี้มีลักษณนามอยู่ประมาณ 3,000 คำนะฮะ ก็เป็นเรื่องทั่วๆไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังว่ามันมีลักษณนามที่แปลกๆนะฮะคือของอย่างเดียวกันเนี่ยแต่ว่าใช้ลักษณนามต่างกันคล้ายๆกับช้างคล้ายๆกับบ้านอะไรที่ยกตัวอย่างไปแล้วนะฮะ ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนี่ยังไม่ค่อยมีลักษณนามเท่าไหร่นะฮะก็ต้องให้คนในวงการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีช่วยกันคิดเองกันแล้วกัน ทีนี้ที่อยากจะ <coughs> เป็นการทดสอบ ความรู้หรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับท่านที่สนใจภาษาไทยนะฮะ ผมเคยถาม นะในที่สัมมนาหรือว่าในที่บรรยายภาษาไทยของผมเนี่ยนะว่ารู้ไหมว่ากระเป๋าเนี่ยเขาใช้ลักษณะนามว่ายังไงนะทีนี้กระเป๋านี่มันมีหลายแบบนะฮะอย่างแบบที่สะพายแล้วก็มีราคาแพงๆเป็นของนอกนะยกตัวอย่างชื่ออันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะอย่างกระเป๋าหลุยส์วิตตองเวอร์ซาเช่อะไรเนี่ยนะอันนี้เป็นแบบกระเป๋าสะพายทราบไหมว่ากระเป๋าสะพายเนี่ยเขานับเป็นยังไง นะฮะเป็นลูกเป็นใบหรือว่าเป็นอะไรนะฮะ ก็ใครเคยถามคำถามอย่างเงี้ยนะฮะก็มีคนตอบถูกว่าเขาเรียกว่าเป็นใบนะฮะ ทีนี้มันมีกระเป๋าอีกแบบนึงอย่างที่ติดอยู่กับเสื้อเนี่ยนะ อย่างเสื้อของผู้บรรยายตัวนี้นะ มีกระเป๋าอยู่3แห่งนะที่หน้าอกเสื้อนี่1แห่งและตรงข้างล่างลงไปอีกสองแห่ง ทราบไหมว่าไอ้กระเป๋าตามเสื้อเนี่ยเขานับ หรือว่าใช้ลักษณะนามอะไร เสื้อตัวนี้มีสามอะไร อันนี้ใช้ลักษณะว่ากระเป๋านะฮะ กระเป๋าที่นับเป็นใบนั่นกระเป๋าสะพายแต่ถ้ากระเป๋าที่ติดตามเสื้อเนี่ยนับเป็นกระเป๋าเพราะงั้นเสื้อของผมเนี่ยมีกระเป๋า3กระเป๋า นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่า ใครที่ไม่ได้มีรถยนต์ส่วนตัวขับขี่นะฮะอาจจะต้องขึ้นรถเมล์นะฮะพอขึ้นรถเมล์นี่จะต้องไปเจอกับคนที่เขาขายตั๋วนะฮะขายตั๋วรถเมล์เนี่ย ทราบไหมว่าคนขายตั๋วรถเมล์นี่เขาเรียกว่าใครเขาเรียกว่าอะไร ก็เรียกว่ากระเป๋าเหมือนกันนะครับ เหตุผลที่เรียกว่ากระเป๋านี่ผมเดาว่าอย่างนี้ว่าคือสมัยก่อนเนี่ยกระเป๋ารถเมล์ก็จะมีกระเป๋าสะพายเอาไว้แล้วก็เอาไว้เป็นที่เสียบกระบอกตั๋วนะฮะ ทีนี้คนเขาขึ้นรถเมล์ก็เห็นกระเป๋านะเห็นกระเป๋าที่สะพายก็บอกคนที่มันมีกระเป๋าตอนหลังคนเนี่ยหายไปเหลือแต่กระเป๋าที่สะพายอยู่ก็เลยกลายเป็นว่าเรียกคนว่ากระเป๋า กระเป๋าอย่างเงี้ยลักษณะนามต้องนับเป็นคนนะฮะเขาบอกว่ารถเมล์คันนี้มีกระเป๋าหนึ่งคน นะฮะจะเห็นว่ากระเป๋าเนี่ยมันมีลักษณะนามเปลี่ยนแปลงไปตามสถานภาพนะฮะ ถ้าเป็นกระเป๋าสะพายก็เรียกว่าใบอยู่ตามเสื้อผ้าก็เรียกว่ากระเป๋าแต่ถ้าเป็นคนก็เรียกว่าคนนะครับ เอาอีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้อาจจะฟังแล้วน่ากลัวนิดหนึ่งนะครับ คือว่า คนเรานี่มีเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมฮะสมมติว่าเราญาติพี่น้องของเราคนหนึ่งเกิดตายไปอย่างเงี้ยนะเราก็ต้องไปซื้อโลงมาใส่นะฮะเพื่อที่จะทำตามประเพณีนะฮะคงจะไม่ทำแบบอินเดียคือไม่มีโลงเผากันโล่งๆกลางแจ้งอย่างนั้นเราไม่ทำคนไทยเรายังพอมีไม้มีอะไรเหลืออยู่นะฮะเป็นวัสดุทำโลงได้ทีนี้พอไปร้านขายโลงเนี่ย ถามว่าจะซื้อโลงเนี่ยต้องใช้ลักษณะนามว่าอย่างไร นะครับทราบไหมครับ <coughs> เป็นโลงเปล่านะ โลงเปล่าเนี่ยหนังสือลักษณะนามก็บอกว่าให้นับเป็นใบหรือเป็นลูกก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าญาติเราตายหนึ่งคนเราก็บอกว่าขอซื้อโลงหนึ่งใบหรือซื้อโลงหนึ่งลูก นะฮะ ถ้าพอได้มาแล้วเราก็เอาโลงไปที่วัดนะฮะทางฝ่ายญาติศพของเรายกศพญาติเราเราก็ทำพิธีรดน้ำศพอะไรเรียบร้อยนะฮะเราก็ยกศพลงไปวางในโลงนะฮะ ทีนี้ถ้าหากว่ามันมีศาลาวัดหลายๆศาลาอยู่นะฮะก็อาจจะมีศพอยู่ในโลงเนี่ยนะฮะหลายๆหลายๆหลายๆแห่งนะฮะ ทีนี้ถามว่า โลงที่มีศพเข้าไปอยู่เนี่ย ใช้ลักษณะนามว่าอย่างไงใช้ใบหรือลูกหรือเปล่า นะฮะลองคิดดูนะฮะ อันนี้หนังสือลักษณะนามเขาเฉลยว่าไม่เรียกลูกหรือใบแล้วตอนนี้นับว่าโลงแล้วกลายเป็นโลงแล้ว เพราะฉะนั้นลักษณะนามเนี่ยก็จะบอกว่าโลงเนี่ยเป็นโลงเปล่าหรือโลงที่มีคนลงไปนอนอยู่แล้ว นะครับ นะนี่ก็เป็นเรื่องแถมมาให้ว่ามันมีลักษณะพิเศษนะฮะซึ่งภาษาฝรั่งคงบอกไม่ได้นะก็เขาไม่ได้ใช้ลักษณะนามนะฮะ ก็ คงจะมีเรื่องที่นำมาบรรยายในตอนนี้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณที่ได้ติดตามรับฟังแล้วก็อย่าลืมแสดงความเห็นเข้ามานะครับ ครับสวัสดีครับ